เส้นเลือดสมองตีบเป็นมาปีกว่า
ปีกว่าแล้ว
จากเมื่อก่อนนี้เดินได้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
จากก่อนที่จะทาน อ๋อ
เดินไม่ได้เพิ่งขวดแรกค่ะก็เดินได้ลิ้นแข็งเริ่มพูดชัดขึ้นเดินไป ร้านค้าไปเซเว่น
จากที่ยังไม่ได้ทานเอโดซีคือเดินไม่ได้เลย
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
พี่ตุ๊กป่วยเป็น อะไรคะ
เส้นเลือดสมองตีบเป็นมาปีกว่า
ปีกว่าแล้ว
อาการเป็นยังไงบ้าง
ชาไปทั้งตัว
จากเมื่อก่อนนี้เดินได้ไหมคะจากก่อนที่จะทาน
ไม่ค่ะ
อ๋อ
เดินไม่ได้
คือเดินไม่ได้เนี่ยขยับได้ไหม
นอนติดเตียง
นอนติดเตียงอย่างเดียวเลย
แขนขาอ่อนแรง มันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ใส่แพมเพิร์ส
แล้วรู้จักเอโดซีได้ยังไงอะคะ
พี่เขยส่งมาให้
ครับผมแล้วพี่ตุ๊กระหว่างระยะเวลากินถูกไหมครับจากวันที่กินจนถึงวันนี้กี่วันแล้วครับ
ประมาณ15 วัน
ประมาณ15วัน
แล้วทานไปกี่ขวดแล้วคะ
ค่ะ เพิ่งขวดแรกค่ะ
ทานไปแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ มือล็อก ก็คลายก็เดินได้ลิ้นแข็งเริ่มพูดชัดขึ้น
อยากให้พี่ตุ๊กฝากอะไรกับเอโดซีเพื่อสำหรับคนที่กำลังมองหาตัวนี้อ็ยู่
ก ให้คนป่วยโรค เส้นเลือดสมองตีบแตกให้เชื่อ
ดีขึ้นเนาะเซลล์ทำงานได้ดีขึ้นจากที่เราไม่มีกำลังก็มีกำลังขึ้น
ดีขึ้น ค่ะ ค่ะเดินไป ร้านค้าไปเซเว่น
จากที่ยังไม่ได้ทานเอโดซีคือเดินไม่ได้เลย
ค่ะ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างครับจะทานเอโดซีต่อเนื่องอีกนานไหมครับ
หมดขวดแรกก็กินต่อไปเรื่อย
โอ้โห